จัดให้จัดให้และจัดให้ครับต่อยอดจาก episode ที่แล้วครับ episode นี้ยังเป็นคอมสายประหยัดกันอยู่นะครับ กับจัดให้ในงบ เจ็ดพัน กว่าบาท ใช้ทำงานเล่นเกมออนไลน์ได้แรงขึ้นจากเดิมอย่างแน่นอน สเปคจะมีอะไรบ้าง ตามไปดูได้เลย สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG และรายการจัดให้จัดให้และจัดให้ครับ episode นี้ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วที่เราใช้ Athlon สามพัน จี กันใช่ไหมครับ episode นี้ก็ยังใช้ตัวนั้นอยู่ แต่ราคาของสเปคจะสูงขึ้น และใส่ฮาร์ดแวร์ cooling ต่างๆ ที่ดีขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ซี พี ยู แน่นอนครับที่บอกกันไปเมื่อกี้ Athlon สามพัน จี นะครับ เป็น ซี พี ยู สุดคุ้มประสิทธิภาพดีสายประหยัดนะครับ ราคาประมาณพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ มาพร้อมกับการ์ดจอในตัวที่เรียกว่าเร็วและแรงอย่าง Vega สาม นะครับ ใช้เล่นเกมดูหนังฟังเพลงได้ดีพอสมควร โดยเฉพาะกับเกมออนไลน์ ยกตัวอย่างเช่น Rainbow Six VALORANT หรือ CS:GO รวมถึง Dota ก็ยังไหวนะครับ แรมในจัดให้ episode นี้ ADBIG เลือกใช้แรมที่มีความจุสูงขึ้นเป็นแรม สิบหก กิกะไบต์ bus สามพันสองร้อย แล้วนะ เพราะเราจะรีดศักยภาพของ Integrated Graphic กับ ซี พี ยู ให้ขึ้นมาอีก ให้แรงขึ้นมาในราคาประหยัดนะครับ เป็นแรมทีม Dark นะครับ ซึ่งราคาดีมาก สองพัน กว่าบาท สิบหก กิกะไบต์ bus สามพันสองร้อย กันเลยทีเดียว เอส เอส ดี ครับ สองร้อยห้าสิบ กิกะไบต์ หรือจะเพิ่มเติมก็ได้แล้วแต่งบประมาณของเพื่อนๆเลย ที่สำคัญนะครับ System ในวันนี้ต้องมีชุดระบายความร้อนหรือ Cooling ด้วย เพื่อเสริมศักยภาพของ ซี พี ยู ให้แรงยิ่งขึ้น วันนี้จะลอง Overclock ดูกันด้วยนะ ว่าเขาจะไปได้ที่เท่าไหร่กัน และประสิทธิภาพจะเพิ่มมาแค่ไหนนะครับ ส่วนที่เหลือ Power Supply นะครับ เป็น Aerocool Superb หกร้อย วัตต์ ส่วนเคสเป็น G-View ไอ สอง สามสิบ ตัวเดิมนะครับ สเปคทั้งหมดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับสเปคชอบใจกันไหม ถ้าอยากจะแรงขึ้นมาอีกใส่การ์ดจอก็ได้นะครับ พวกการ์ดจอ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หนึ่งหกห้าศูนย์ ก็ยังไหวนะครับ ส่วนความแรงในการเล่นเกมจะเป็นอย่างไรกับจัดให้งบ เจ็ดพัน กว่าบาท ตามไปดูกันต่อได้เลยครับ จัดให้จัดให้และจัดให้เป็นยังไงกันบ้างครับกับงบ เจ็ดพันเก้าร้อย กว่าบาทในวันนี้ เล่นเกมแรงขึ้นใช่ไหมประสิทธิภาพดีขึ้นแต่มันก็ยังไม่สุดต้องเข้าใจกันนะ เพราะว่ามันเป็นการ์ดจอ integrate ที่อยู่ในตัว ซี พี ยู หรือ เอ พี ยู นั่นเองนะครับ กับตัว Athlon ที่เป็นตัว สามพัน จี ก็ถือว่าแรงใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะ ถ้าเพื่อนๆมีงบประมาณเสริมเพิ่มเติมอยากจะให้มันเร็วมันแรงกว่านี้ใส่ เอส เอส ดี ให้เยอะขึ้น ใส่การ์ดจอเพิ่มเข้าไป มันก็จะได้ศักยภาพที่ดีขึ้น ผมมองว่านะถ้าใช้การ์ดจอพวก หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หนึ่งหกห้าศูนย์ ใส่งบอีกสัก สามพัน ถึง ห้าพัน จะอยู่ในช่วงประมาณสัก หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง พัน นะครับ ถือว่าแรงเฟี้ยวฟ้าวอย่างแน่นอน แต่ถ้างบน้อยลองดูสเปคนี้เป็นแนวทางกันก็ได้นะครับ ย้ำกันอีกที ADBIG ยังไม่ได้เปิดร้านนะ ยังไม่ได้ขายคอมนะ เรามาเป็นแนวทางให้ดูกันก่อนเนาะ ถ้าชื่นชอบก็เอาสเปคไปปรับแต่งกันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยหวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนั่นเอง episode หน้าอยากชมสเปคไหนพิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวมาจัดให้จัดให้และจัดให้กันอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ